ประวัติหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ชื่อและสมญานาม ชื่อเดิม ปู นามสมณศักดิ์ สมเด็จพะโคะ พระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ สมญานามที่ประชาชนนิยมเรียก หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระอาจารย์ทวด ชาติกำเนิด ปีเกิดโดยประมาณ ราวพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ปลายสมัยอยุธยาตอนต้น สถานที่เกิด บ้านจันนะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เชื้อชาติ ไทย ศาสนา พุทธ วัยเด็ก หลวงปู่ทวดเกิดในครอบครัวยากจน พ่อแม่เป็นชาวนา มีนิสัยเป็นเด็กดี ฉลาด รักสงบ สนใจในธรรมะตั้งแต่ยังเล็ก มีเหตุการณ์เล่าว่า เมื่ออายุราวเจ็ดขวบ เคยถูกงูจงอางเลื้อยเข้ามานอนขดอยู่ข้างกาย แต่กลับไม่ทำอันตราย แสดงถึงอิทธิฤทธิ์ตั้งแต่วัยเยาว์ การบรรพชาและการศึกษา ได้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุอย่างน้อย เดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัย เรียนจนแตกฉานในพระไตรปิฎก มีปรีชาสามารถด้านภาษาบาลีสันสกฤต ได้รับความเคารพนับถือจากพระภิกษุสงฆ์ทั่วกรุงศรีอยุธยาในยุคนั้น เหตุการณ์สำคัญ เหยียบน้ำทะเลจืด หนึ่งในตำนานสำคัญที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ขณะเดินทางทางเรือจากสงขลาขึ้นกรุงศรีอยุธยา เกิดพายุรุนแรงกลางทะเล เรือเกือบล่ม ลูกเรือเข้าใจว่าเป็นเพราะมีเณรอยู่บนเรือ จึงคิดจะโยนท่านลงทะเล หลวงปู่จึงบอกให้หยุด และท่านใช้เท้าเหยียบน้ำทะเล จนน้ำบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำจืด สามารถดื่มได้ เหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งลำเรือศรัทธาในบารมีของท่าน การสร้างวัดและเผยแผ่ธรรม ภายหลังหลวงปู่ทวดกลับสู่ภาคใต้ ท่านได้สร้างวัดพะโคะ หรือวัดราชประดิษฐานที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ซึ่งถือเป็นวัดประจำองค์หลวงปู่ ใช้เวลาช่วยบูรณะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และเผยแผ่ธรรมคำสอนในพื้นที่ภาคใต้ เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนพุทธ มีลูกศิษย์เป็นพระเกจิอาจารย์มากมาย มรณภาพ หลวงปู่ทวดมรณภาพเมื่ออายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี หรือพศ สอง พันสองร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณ มีคำกล่าวว่าท่านได้มรณภาพในท่านั่งสมาธิอย่างสงบ ณ วัดพะโคะ จังหวัดสงขลา ได้มีการสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ที่วัดพะโคะ จังหวัดสงขลา ปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนไทยจำนวนมากเลื่อมใสในบารมีของหลวงปู่ทวด โดยเชื่อว่าท่านมีเมตตามหานิยม คุ้มครองป้องกันภัย โดยเฉพาะอุบัติเหตุรถยนต์ เครื่องบิน แคล้วคลาดปลอดภัยจากอาวุธ วัตถุมงคลของท่านเช่น พระหลวงปู่ทวดรุ่นแรก พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย สถานที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวด วัดพะโคะ จังหวัดสงขลา สถานที่ที่เชื่อว่าท่านจำพรรษาและมรณภาพ วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ศูนย์กลางการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี วัดที่เชื่อว่าท่านเคยธุดงค์ผ่าน หลวงปู่ทวดเป็นพระเถระที่ประชาชนทั่วประเทศเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงสุด ด้วยความเชื่อว่าท่านมีบารมีธรรม และสามารถแสดงปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติได้หลายครั้งตลอดชีวิต โดยเรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ทั้งในภาคใต้และทั่วไทย
ประวัติปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นพระเถระที่ประชาชนทั่วประเทศเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงสุด ด้วยความเชื่อว่าท่านมีบารมีธรรม และสามารถแสดงปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติได้หลายครั้งตลอดชีวิต โดยเรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายร้อยปี ทั้งในภาคใต้และทั่วไทย หนึ่ง ปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืด ตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุด เหตุการณ์ ระหว่างการเดินทางโดยเรือจากภาคใต้ไปกรุงศรีอยุธยา เกิดพายุรุนแรงกลางทะเล เรือโคลงเคลงใกล้ล่ม สิ่งที่เกิดขึ้น ลูกเรือโทษว่าเป็นเพราะสามเณรปู ชื่อเดิมของหลวงปู่ อยู่บนเรือ คิดจะโยนท่านลงทะเลเพื่อเอาตัวรอด หลวงปู่ขอบิณฑบาต ขอให้หยุดและขอน้ำจืดมาให้ตน จากนั้นท่านก้าวเท้าลงทะเล แล้วเหยียบที่ผิวน้ำ แล้วบอกให้ลูกเรือรองน้ำตรงที่ท่านเหยียบ น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด ดื่มได้จริง ลูกเรือศรัทธาอย่างล้นหลาม สอง งูจงอางยักษ์คุ้มครองตอนเด็ก เหตุการณ์ เมื่อยังเด็ก พ่อแม่ท่านปลายให้นอนกลางแจ้ง ขณะนั้นมีงูจงอางใหญ่เลื้อยมาขดอยู่ข้างกาย สิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่งูจะทำร้าย ทว่ากลับขดร่างครอบไว้รอบๆเหมือนคุ้มครอง ชาวบ้านเห็นจึงเชื่อว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา มีอำนาจบารมี สาม พระพุทธรูปไหลตามน้ำมาหาท่าน เหตุการณ์ ครั้งหนึ่งในวัยหนุ่ม ท่านนั่งสมาธิอยู่ริมแม่น้ำ แล้วเกิดปรากฏการณ์ประหลาด สิ่งที่เกิดขึ้น พระพุทธรูปไม้ศักดิ์สิทธิ์ ลอยทวนน้ำมาตรงหน้าท่านพอดี ท่านอาราธนาไว้ และพระพุทธรูปนั้นยังประดิษฐานอยู่ที่วัดพะโคะจนปัจจุบัน สี่ เท้าเหยียบหินกลายเป็นรอย เหตุการณ์ ระหว่างธุดงค์ท่านแวะพักบนเขา แล้วนั่งสมาธิบนแผ่นหิน สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อลุกขึ้นไป กลับพบว่าแผ่นหินมีรอยเท้าประทับอยู่ลึกอย่างชัดเจน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเท้าศักดิ์สิทธิ์ และมีการกราบไหว้บูชาสืบมา ห้า คุมไฟไม่ให้ไหม้หมู่บ้าน เหตุการณ์ มีเพลิงไหม้หมู่บ้านใกล้วัดพะโคะ พายุลมแรงทำให้ไฟลามอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้น หลวงปู่ท่านออกมานั่งเพ่งสมาธิหน้ากระแสไฟ แล้วกล่าวเพียงว่า หยุด ไฟหยุดทันทีเหมือนถูกสกัดไว้กลางอากาศ ไม่ลามเข้าวัด หก ทำนายอนาคตแม่นยำ เหตุการณ์ ในช่วงที่ยังอยู่กรุงศรีอยุธยา ท่านเคยพยากรณ์ภัยพิบัติแก่บ้านเมือง เช่น ข้าวยากหมากแพง ข้าศึกเข้าตี สิ่งที่เกิดขึ้น คำทำนายของท่านหลายครั้งเกิดขึ้นจริงในเวลาไม่นาน ทำให้ได้รับความเคารพจากพระราชาและราชสำนักในยุคนั้น เจ็ด ช่วยคุ้มครองคนจากอุบัติเหตุยุคปัจจุบัน เรื่องเล่าจากผู้บูชาพระเครื่องหลวงปู่ทวด คนที่พกพระหลวงปู่ติดตัว มักรอดชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงแบบปาฏิหาริย์ เช่น รถคว่ำ รถชน ไฟไหม้ หรือแม้แต่เครื่องบินตก บางคนพบว่าพระแตกแต่ตัวไม่เป็นอะไรเลย แขวงหลวงปู่ทวดแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์ ปาฏิหาริย์หลังมรณภาพ หลายคนที่ไปกราบหลวงปู่ที่วัดพะโคะหรือวัดช้างให้ เล่าว่าได้กลิ่นหอมประหลาด มีคนเห็นร่างเงาของท่านเดินตรวจรอบวัด ทั้งที่มรณภาพไปนานแล้ว วัตถุมงคลของท่านยังคงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นในหลายกรณี คาถาหลวงปู่ทวด ถือเป็นหนึ่งในคาถามหาป้องกันภัยที่คนไทยนิยมท่องกันมาก โดยเชื่อว่าหากสวดด้วยใจศรัทธาจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาด ปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุและภัยอันตรายต่างๆ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด แบบสั้นนิยมท่อง นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา เชื่อกันว่า เป็นคาถาเรียกบารมีหลวงปู่ทวด เมื่อท่องแล้วจะปลอดภัยในการเดินทาง คาถาหลวงปู่ทวด แบบเต็ม ให้ตั้งนะโมสามจบก่อน คือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้ง แล้วสวดว่า นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา ยัตถะยัตถะคะเหตัพโพ สัพพโสปริวารโต นะโมพุทธายะวิสุทธิเดวะ อหังวันทามิสัพพทา คาถาเดินทางปลอดภัย นิยมสวดก่อนขึ้นรถหรือเครื่องบิน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการ วิธีปฏิบัติ จุดธูปบูชาสามดอก หรือกราบไหว้รูปหล่อหรือพระเครื่องหลวงปู่ทวด ตั้งจิตระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และบารมีหลวงปู่ กล่าวคาถาตามด้านบน แบบสั้นหรือแบบเต็มก็ได้ อธิษฐานสิ่งที่หวัง เช่น เดินทางปลอดภัยปราศจากอุบัติเหตุ หรือให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ